สวัสดีครับ ผม songsook parakaew ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการสมัคร Apple ID เพื่อนำไปใช้กับอุปกรณ์ Apple ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Mac iPhone iPad iPod touch สมัครไว้ก่อนได้ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องเหล่านี้ การเตรียมตัวก็มีวิธีการเตรียมง่ายๆครับ หนึ่ง มี email address ถ้าใครไม่มีหรือสมัคร email address ไม่เป็นเข้าไปที่เว็บไซต์ songsook dot com นะครับ ก็จะมีวิธีการสมัคร email address สอง ปากกากับกระดาษครับ เอาไว้กันลืมในบางขั้นตอน สาม เครื่องคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะหรือแล็ปท็อป ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้ได้นะครับ หรือง่ายสุดไปที่ร้านอินเทอร์เน็ต ไปสมัคร email address พอสมัคร email address เสร็จ ก็สมัคร Apple ID เลย พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ดูเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราว่ามีโปรแกรม iTunes หรือเปล่า สัญลักษณ์แบบนี้ครับ ถ้าใครใช้เครื่อง Apple ก็จะมีโปรแกรมมาพร้อมนะครับ ถ้าใครใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดา ก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ ถ้าไม่มีก็ไปโหลดที่เว็บไซต์ของ Apple นี้นะครับ ก็พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม หน้าเว็บของ Apple ก็จะแสดงขึ้นมา หาเมนู iTunes นะครับ ถ้าเจอแล้วก็คลิกเลยครับ หน้าของ iTunes ก็จะแสดงขึ้นมา ก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยครับ คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ ด้านบนออกเลยนะครับ สองตัว คลิกที่ดาวน์โหลดครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ติดตั้งโปรแกรม iTunes ครับ ถ้าติดตั้งไม่เป็นก็ขอความอนุเคราะห์คนใกล้ตัวมาจัดการให้นะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเปิดโปรแกรม iTunes ขึ้นมา หน้าต่างของโปรแกรม iTunes ก็จะแสดงขึ้น อันนี้เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ไปเมนูด้านบนขวาครับ คลิก iTunes Store ครับ อันนี้จะขึ้นมาเร็วหรือช้าขึ้นจะขึ้นกับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านนะครับ จะเป็นหน้าของ Library นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนเลยครับ จะเห็นรูปธงชาติเป็นรูปธงชาติไทยไหมครับ ถ้าไม่เป็นก็คลิกเลยนะครับ คลิกที่รูปธงชาติ แล้วก็มาหาธงชาติไทยเรานะครับ เจอไหมครับ โอเค เจอแล้วนะครับ คลิกธงชาติไทยเราเลยครับ ตัวโปรแกรมก็จะเซตระบบให้เป็น ประเทศไทยนะครับ พอตัวโปรแกรมเซตระบบเสร็จนะครับ เราไปเมนูด้านบนครับ เห็นเมนู App Store ไหมครับ คลิกเลยนะครับ หาแอปฟรีหนึ่งแอปนะครับ แอปอะไรก็ได้ เพื่อเข้าสู่ระบบครับ แอปที่เราเลือกเราจะไม่ติดตั้งนะครับ มันจะพอให้เราเข้าระบบเท่านั้นเอง คลิกที่ปุ่มฟรีครับ พอได้แอปใดแอปหนึ่งก็คลิกที่ปุ่มฟรี หน้าต่างนี้ก็จะแสดงขึ้นมา เห็นปุ่มด้านล่างไหมครับ คำว่า Create Apple ID ครับ ปุ่มด้านล่างก็คลิกเลยครับ โอเค หน้าต่างนี้ก็จะแสดงขึ้นมาก็คลิก Continue เลยครับ ก็จะมีเงื่อนไขให้อ่าน ไม่อ่านก็ได้นะครับ ก็เลื่อนเลื่อนลงเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะครับ ก็คลิกถูกครับ คลิก agree ครับ โอเคครับ หน้านี้ก็จะแสดงขึ้นมาก็กรอก email address ของเรา กรอก at sign ด้วยนะครับ ก็ใส่รหัสผ่าน ตรงนี้ครับต้องเตรียมกระดาษไว้จดนะครับ บางท่านจะลืมนะครับ เพราะว่ารหัสผ่านไม่จำเป็นต้องเหมือนกับรหัสของ email address ก็ได้นะครับ รหัสผ่านของ Apple ID นะครับ จะประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวเล็ก ตัวใหญ่ และตัวเลขครับ ตั้งง่ายๆแบบนี้ก็ได้ครับ พิมพ์ตัวแรกให้เป็นตัวใหญ่ ที่เหลือก็จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็ก และ ตามด้วยตัวเลข ดูตัวอย่างก็ได้นะครับ ต่อมาเรื่องของการถามตอบนะครับ ถามอะไรก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ไป พิมพ์ไม่ถูกก็ได้นะครับ ตอบอะไรก็ได้นะครับ หรือเอาง่ายๆครับ บรรทัดแรกให้เป็นชื่อ บรรทัดที่สองให้เป็นนามสกุลก็ได้สำหรับบางท่านที่นึกไม่ออกว่าจะถามอะไรนะครับ วันเดือนปีเกิดครับ ปีกรอกเป็นคศนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเลยครับ Continue นะครับ โอเคครับ หน้าต่างนี้ก็แสดงขึ้นมา ก็เรายังไม่มีบัตรเครดิตกันใช่ไหมครับ ก็คลิก None ครับ ช่องนี้ไม่ต้องกรอกครับ คำนำหน้าอย่าลืมนะครับ บางคนลืมกรอกนะครับ ลืมเติมผู้ใช้ก็ เอ็ม อาร์ นะครับ มิสเตอร์ นะครับ ที่อยู่ภาษาอังกฤษนะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าไม่มั่นใจก็ไปดูที่ป้ายชื่อหน้าหมู่บ้านครับ ใครที่อยู่หมู่บ้านตามถนนใหญ่ก็โชคดีไปนะครับ ก็จะมีชื่อหมู่บ้านเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เรียบร้อยทั้งตำบลอำเภอจังหวัดนะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็จะมีสองช่องด้วยกัน ช่องแรกก็ใส่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วแต่เบอร์โทรศัพท์ของเรา ส่วนช่องที่สองก็จะเป็นแปดตัวที่เหลือนะครับ เมื่อกรอกเรียบร้อยนะครับ ก็คลิกเลยครับ นี่ครับ วิธีการสมัคร Apple ID หน้านี้อย่าเพิ่งปิดนะครับ ไปเช็คเมลเราครับ ไปเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเช็คอีเมลของเรา ก็พิมพ์ google dot com นะครับสำหรับคนที่ใช้ Google ลงชื่อเข้าสู่ระบบ พิมพ์อีเมลของเราครับโอเค หน้าของ Google ก็จะแสดงขึ้นมา ในเมนูด้านบนของเว็บไซต์ของ Google ครับ เมื่อล็อกอินเสร็จก็ไปที่ Gmail ครับ คลิก Gmail ครับ เห็นไหมครับ Apple ก็จะส่งจดหมายมาให้เรา พอคลิกคำว่า Apple นี่นะครับ คลิกเลยครับ โอเค คลิกแสดงรูปด้านล่างครับ คลิกเลยครับถ้าบางเครื่องจะไม่แสดงครับ ถ้าบางเครื่องแสดงก็ไม่ต้องคลิกนะครับ หาคำว่า Verify ครับ ตามคลิปนี้ครับ เห็นไหมครับ Verify เพื่อยืนยันการสมัคร Apple ID ครับ เสร็จแล้วเว็บของ Apple ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราทดลองกรอก Apple ID Apple ID ของเราก็คืออีเมลของเรานั่นเองนะครับแค่นี้ครับวิธีการสมัคร Apple ID ง่ายไหมครับ Apple ID เดียวนะครับ สามารถใช้ได้หลายเครื่อง เช่น บางคนอาจมีทั้งเครื่อง Mac iPhone iPad iPod touch หรือมี iPhone หลายเครื่องก็ตามนะครับ ใช้พร้อมกันหลายเครื่อง ก็ใช้ Apple ไอ ดี ใช้ Apple ID เดียวกันนะครับ เพราะเวลาใช้ ไอ Cloud Computing นะครับ Apple นะครับ จะมีแอปบางอย่างนะครับ ที่ใช้งานร่วมกันทั้งอุปกรณ์ที่กล่าวมานะครับ เช่นชุด iWork ครับ จะใช้เครื่อง Mac เครื่อง iPhone iPad iPod touch ทำงานได้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท songsook ดอท คอม ยูทูบ ดอท คอม สแลช songsook เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช songsook คอม สวัสดีครับ